ใจทางเจ้าภาพเพิ่นเนาะที่มาสร้างอยู่ที่ นี่ก็จะว่างก็จะได้ไปพาไปเบิ่งประตูโค้งใหม่เนาะอยู่ที่วัดเมอหรือว่าอยู่ที่วัดใหม่นั่นแหละ วัดใหม่จักขุศีลานันทาราม เพราะว่าเพิ่นได้เฮ็ดแล้วแล้วก็ทางยาคูอยู่ทางเวียงจันทน์เพิ่นก็ได้บอกว่าเฮ้อเฮาไปถ่ายรูปให้เพิ่นแหน่เพิ่นจะเห็นว่าซั่นก็ทางแล้วก็จะได้เฮาไปถ่ายให้เพิ่นเบิ่งเนาะตอนนี้กำลังจะได้ออกไปกับสามเณรแรงแล้วก็สามเณรจรสององค์แม่นไปเวะนำพระธานเนาะตอนนี้มีแต่อยู่วัดสามก็เลยจะพากันเข้าไปเข้าไปถ่ายให้เพิ่นเบิ่งเนาะเดี๋ยวเราถ้าไปรับชมในตอนไปกันเลยเด้อตอนนี้มันกำลังจะได้ขี่รถถีบออกไปมันก็ในช่วงบ่ายเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ก็ว่างกันตอนค่ำๆมาก็พอดีว่าจะได้ตัดไม้ซอยผู้ใหญ่เนาะก็เลยว่าถือโอกาสเวลานี้ไปถ่ายให้เพิ่นแล้วก็ได้เห็นได้ชมนำกันเด้อบ่ออกไม่ออกก็ได้ถ้าเห็นประตูโค้งงามๆแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดอัน Subscribe ให้เจ้าบ้างแหน่เด้ออย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆเนาะเจ้าบ้างก็จะพาเราไปชมเบิ่งภาพบรรยากาศอันนี้ก็แม่นสีแดงๆนี่ก็เป็นดอกอันไม้อินทรีดอกไม้อินทรีกำลังแดงจอดก่อนเดี๋ยวจะแรงอัดประตูก่อนอันนี้เจ้าบ้างก็จะได้พาไปทางลัดเนาะอันนี้แม่นเพิ่นได้เฮ็ดทางเว้นอยู่บนโคเพราะว่าโคกะมันหักแล้วก็เพิ่นเฮ็ดทางเว้นโอ้ยเย็นคักอีหลีได้อยู่ไหนนี่จะเป็นสายโหยสายโหยกระเตง อันนี้จะเป็นดอนฮอเพิ่นเอิ้นดอนลักดอนเจ้าบ้านนั่นแหละ มีแต่ต้นไม้ใหญ่ แล้วก็เป็นป่าสีเขียวหมดเลยทาง อันนี้เป็นทางไปเนาะ ที่เราเห็นรถอยู่ไกลๆพุ่นน่ะแม่นเป็นทางสี่แยกอันนี้ แต่เจ้าบ้างจะไม่ได้ไปเจ้าบ้างก็จะขึ้นไปทางกกบกใหญ่คือเก่า เพราะทางนั้นมันแดดแห้งก็ดอก ตอนนี้ก็เจ้าบ้างก็ได้มาฮอดแล้วเนาะเดี๋ยวเจ้าบ้างก็จะได้เออเบิ่งประตูโค้งงามๆเนาะ ประตูโค้งเพิ่นก็หากระทาสีแล้วแล้วก็ได้ม้างห้างม้างเพื่อลงแล้ว ก็มีแต่เป็น มีแต่ประตูโค้งบัดนี้ก็เบิ่งก็สิงามๆตาเนาะ เดี๋ยวเจ้าบ้างจะถ่ายให้เบิ่งจักหน่อย นี่จะเป็นประตูโค้งทางทางเข้ามาทางบ้าน นั่นแหละจะเป็นทางนายสร้าง สร้างพิมพ์ อันนี้เพิ่นก็ได้เฮ็ดแล้วแล้วเพิ่นก็ได้กลับ ได้กลับเมืองบ้านเพิ่นแล้ว จะบางจะย่างครับไปเบิ่งคือๆนี่นี่จะเป็นประตูโค้งงามๆเนาะ แล้วก็ได้เซอร์รถเซอร์หลาย งามตา นี่แหละเนาะเจ้าบ้างก็มีฮู้ว่าสิ อธิบายแนวเลย เพราะว่าเพิ่นก็ได้เฮ็ดขึ้นใหม่ ขึ้นใหม่ก็งามกว่าเก่า เพิ่นก็หากระทาสีแล้วใหม่ๆเลยได้นี่ก็ได้ สีแล้วใหม่ๆเลย <coughs> เป็นลวดลายเนาะอันนี้มันเป็นทางเฮาอันนี้ก็สิประมาณนี้เนาะ อืม ทางเป็นตีน ตีนอันนี้ก็สิประมาณนี้ ก็เพิ่นก็ได้ซื้อ ซื้อซื้อเจ้าภาพเจ้ามูลศรัทธาเนาะ คือศรัทธานี่ก็ ธานุลักษ์มามณีวงศ์และนางติ๊กน้อย สร้างวันที่เก้าเดือนหนึ่ง สองพันสาม แล้วก็วันที่เก้าเดือนเก้าสองพันสาม ก็สิแม่นประมาณนี้เนาะ ตามที่เพิ่นเขียนเจ้าบ้างก็อ่านตามนั้น นี่ก็จะมีรูปพระแน่ รูปพระพุทธรูป ยอดถึงแม่นเพิ่นจะได้เสื้ออันเสื้อผ้านะวันที่ว่าเป็นว่าง เพิ่นก็จะได้เอาผ้ามาเสื้อ อันนี้ก็กว้างเลย สูงเติบอยู่ได้นี่ก็ได้รถ รถแล่นเฮาได้ ก็คือจะเป็นตัวเก่าเนาะแล้วก็เพิ่นทุบออก บางคนบางท่านก็สิมีฮู้เนาะ แล้วก็อ้าวเพิ่นเฮ็ดใหม่อยู่บ่วะ <laughs> แม่นแหละเพิ่นเฮ็ดใหม่เพิ่นเฮ็ดใหม่ขึ้นมา ตัวเก่าเพิ่นก็ได้ม้างออกเนาะแล้วก็เพิ่นเฮ็ดใหม่ เฮ็ดใหม่ก็เสื้อสีงามๆมีลวดลายงามตา ที่ได้เห็นเนาะคือได้เห็นนี่แหละนี่ สีสันก็งาม ที่ที่วัด วัดใหม่ตาแหลว นี่จะเป็นประตูโค้งทางกลางบ้านอันนี้ปิ้นหน้าไปทางกลางบ้าน ต้องมีพญานาคและแม่นว่าปิ้นไปทางทางลงหรือว่าทางเย่อ อันนี้ก็แล้วก็เพิ่นก็มีดอกไผ่ ดอกไผ่แสงอาทิตย์ไว้เยืองเนาะมีแต่อันเดียวอันนี้ก็ได้ ไว้เยือง เยืองยามกลางคืน ยามกลางคืนน่ะมันสิมืดเด้อันนี้ มีแต่ข้างนอกก็ส่องออกไปแหน่น้อยหนึ่ง นี่แหละ ลวดลายงามตาเพิ่นได้เฮ็ดเสื้อก็ได้ เอาเบิ่งไกลๆนี่สิสิมีเห็นหลาย ถ้าเฮาเฮามาคือๆนี่เราก็สิเห็นแบบ งาม แล้วมันสะอาดตานะถ้าเราเบิ่งไกลๆมันก็คือสิว่า มันหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ เราต้องเฮามาเบิ่งคือๆเราสิรู้ว่ามันงามส่ำเลอ นี่แหละ ประตูโค้งงามๆเพิ่นก็ให้ก็แล้วใหม่ๆเลยได้อนี่ก็ได้เจ้าบ้านก็เฮามา ถ่ายให้พ่อออกแม่ออกเบิ่งนำอันนี้จะเป็น บ่อนเสื้อกระดูก บ่อนเสื้อกระดูกนี่ก็ จะมีสองห้อง ลายลายตีนนี่ก็จะเป็นลายตีนใหญ่ เป็นลายใหญ่ซื่อเนาะเพิ่นเฮ็ดแล้วก็มี ขอบอันนี้ ขอบบ่อนเสื้อกระดูกนี่เด้ สีก็จะเป็นสีไข่เป็นสีไข่กับสีแดงอ่ำๆมันสิตัดกันเนาะ ตัวนี้มันสิตัดกันสี สีแดงอ่ำ ถ้าเรามากลางคืนก็สิเห็นแต่ทางใน เพราะว่าทางในจะมีไผ่เนาะเดี๋ยวจะบางจะ เอาออกเบิ่งไกลๆเอาเบิ่งคือหลาย เอาเบิ่งคือกับเอาเบิ่งไกลว่ามันสิเป็นอะไรเนาะ เบิ่งมุมไกลๆเนาะมันสิเป็นประมาณนี้ นี่ อันนี้เราเบิ่งมุมไกลอันนี้ก็จะมีธาตุเลนไปธาตุเพิ่นจะเอาห้าวัดเนาะอยู่ที่ตอนนี้ก็ขี้เมฆก็งามเลยเป็นใจนี่เนาะเอาเบิ่งไกลๆก็สิประมาณนี้แหละมาครับนี่แหละนี่สามเณรจอนสบายดีแน่นี่สามเณรจอนมานั่งเบิ่งประตูโค้งงามๆเพิ่นว่ามีเฮามาก็จะมานำเด้เพิ่นก็ได้มันแดดแน่ก็พอดีว่ามานำกันมานำกันก็เลยว่ามาเห็นนำกันนี่แหละเพิ่นก็จะเห็นเนาะสามเณรจอนก็ได้มีรายชื่อเพิ่นก็ได้ติดเจอเนาะทางเจ้าภาพใหญ่เพิ่นก็ดังที่ได้อ่านไปตอนก่อนนั่นแหละรายชื่อเพิ่นก็ได้ก็จะมีสีก็จะมีสามสีสีอ่อนสีใบตองกล้วยอ่อนบ่เพิ่นว่าสีเขียวอ่อนก็สีขาวสีแดงแน่เดี๋ยวจะไปให้เบิ่งทางหน้าทางกลางบ้านอันนี้บัดนี้เรามาเบิ่งทางกลางบ้านกีหนึ่งนี้เบิ่งทางในวัดเนาะนี่เรามารับชมรถคู่ใจก็คือรถถีบ <laughs> ขี่รถถีบคู่ใจมาเนาะปั่นมาเลยนี่ดิอันนี้จะเป็นทางกลางบ้านเนาะแนมเข้ามานี่ได้เบิ่งแต่มุมต่ำมุมสูงไม่ได้เบิ่ง <laughs> นี่ภาพบรรยากาศค่ะงามเนาะเดี๋ยวบ้างก็มารีวิวให้เบิ่งเว้าเว้าก็มีเป็นไปเลยได้คันเว้ารีวิวอันเรื่องอันอันนี้นี่ก็ได้นี่ดิชื่อก็มีชื่อวัดวัดจักขุศีลานันทรามบ้านใหม่ตาแล้วเพิ่นว่าบ้านใหม่ตาแล้วนี่ดิก็สิเป็นประมาณนี้เด้อมานี่ก็กลายมาทางทางสี่แยกมาแต่ทางสี่แยกนี่ก็จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายก็จะได้เห็นเลยเข้ามาเลาะแคมวัดนี่แหละนี่ซ้ายตรงขึ้นมานี่เราก็จะเห็นเราจะเห็นเป็นอันนั้นเลยประตูโค้งอยู่นี่แหละแต่ว่าเพิ่นยังไม่ทันได้เฉลิมฉลองเด้เพิ่นก็เลยเฮ็ดโฮออกมาทางนอกก่อนเพื่อว่ารักษางูหั้นแหละมีเฮือกงูเห่านี่ก็สิประมาณนี้เนาะพอออกไม่ออกก็ได้ที่ได้เห็นได้ชมก็อย่าลืมกดอัน Subscribe ให้จูบ้างหรือว่ากดแชร์ให้อันพี่ให้น้องได้เห็นนำกันเนาะบ้านเราก็เฮ็ดประตูโค้งใหม่ก็สำเร็จแล้วเด้ออยู่ทางบ้านตาแล้วนี่แหละก็ได้เฮ็ดสำเร็จแล้วนี่ก็ได้ประตูโค้งใหม่ นี่เป็นอะไรกายมาก็มาแวะถ่ายรูปแหน่เด้อ อยู่ทางพี่แหละ บ้านใหม่ตาแหลว ตามที่เพิ่นได้เขียนไว้นี่แหละ
ได้ครับ
อืม โจบ้างก็จะได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพ่อออกแม่ออกก็ได้ ที่เป็น เอฟ ซี โจบ้างเนาะ แล้วก็ที่เข้าเบิ่งมาชมโจบ้างก็ขอขอบมกขอบใจทางครูบาอาจารย์ที่เข้ามาติดตามรับชมทางพ่อลุงทางแม่ป้า แล้วก็พ่อญาติแม่โยมทุกคนเนาะ ที่ว่าอยู่ทางต่างประเทศบ่หรือว่าอยู่ทางไทยบ่หรือว่าทางลาวเราก็เช่นเดียวกันเด้อ ก็โจบ้างก็จะมาขอขอบมกขอบใจทางเจ้าภาพเพิ่นเนาะที่มาสร้างอยู่ที่บ้านตาแหลวนี่แหละ ก็ขอขอบมกขอบเจอทางพ่อออกนุรักษ์ แล้วก็แม่ออกติ๊กน้อยเนาะที่เป็นเจ้าภาพสร้างประตูขงให้สำเร็จเสร็จสิ้นเนาะ ก็ขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อ บุญค้ำบุญสู่เด้อ ขอบมกขอบเจอหลายๆ